สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anchan YouTube พ่อมือหนูใหญ่แล้วอะไหน นะ พ่อ นี่เหรอหลอกมาก
อืม ขอบคุณครับ
มาพ่อ พ่อมานี่ตามมานี่
ทำไมไม่มีผมข้างบนนะ
ไม่เอาอ่ะหนูอยากให้พ่อหล่อแบบหนูอยากเอาทรงผมเหมือนเบคอนหน่อยอ่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่หนูรักพ่อหนูอยากให้พ่อเป็น
เราจะไปไหนต่อให้พ่อรอใช่ไหมเนี่ย
พ่อรอหนูก่อนเดี๋ยวขอแต่งชุดแป๊บ และพ่อไปกันมาพ่อขึ้นรถหนูมา พ่อรอพ่อรอตรงนั้นก่อนพ่อรอตรงเพื่อนก่อน พ่อไปอยู่ข้างหน้าเลย อยู่ข้างหน้าก่อน อย่าให้รถพ่ออย่าไปเดินหารถเบย์นะ พ่อรอก่อนรอก่อน นี่ มาพ่อขึ้นมา ขึ้นมา มา เดี๋ยวหา พ่อต้องขึ้นรถตัวเองอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นรถตัวเองให้ เอารถแบบหนูนะ อืม พ่อขี่พร้อมกัน เอ้าพ่อเราขอนั่งด้วย ไปเลย พ่อลาก่อนพ่อลาพ่อลาพ่อลาเดี๋ยวหนูเอารถก่อน พ่อไปกันแล้วหนูมา พ่อหนูไปไม่ได้อ่ะ พ่อตามมา พ่อมาสิ พ่อมานี่เราอยู่หนูอยู่นี่ นี่หนูอยู่นี่ มามา รอรอ พ่อไปเหมือนกันหนึ่งสองสามไป มา ตามหนูมา พ่อนี้คนสร้างบ้านเหรอ เสียดายนะพ่อเราไปเล่นสนามเด็กเล่นกัน นี่ นี่เขาให้เขาปิดบ้านก่อน เอามา พ่อ พ่อพ่อต้องกดรถออกก่อนนะ พ่อหนูอยู่ตรงนี้
อืม
พ่อ
ตก
พ่อมานี่
พ่อตก
พ่อมานี่พ่อพ่อมานี่ตามหนูมา พ่อ พ่ออุ้มหนูได้ไหม
อุ้มยังไง
รอแป๊บ พ่อ เดี๋ยวสิ อ่ะ แล้วพ่อก็เดินพ่อเดินเลยพ่อจะไปบ้านเพื่อน พ่อหนูบอกว่าให้เราไปบ้านเพื่อน ตัวมีบ้านเพื่อน เนี่ย <laughs> พ่อห้ามขึ้นรถเมล์นะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาอ่ะจะไปที่อื่นพ่อเพราะว่ารถเมล์เขาอ่ะจะพาเราไปที่อื่นนี่มาบ้านเพื่อนแบบนี้
อืม
นี่ว่าแล้วก็ลงอ่ะว้าวบ้านเพื่อนสวยอ่ะพ่อ พ่อแต่หนูทำอาหารกินให้ไหม ว่าหนูทำอาหารก่อนนะให้พ่อทำบ้าง
ทำอะไร ทำอะไร
นี่ทำอาหาร นะ
เออก็พ่อก็เล่นอยู่
ตัวสอนพ่อทำอาหารไม่เป็นหรอก เอามาไหน
พิซซ่า
พ่อเอาไปนี่ไหม เบคอน
ครับ
เบคอนแบบนี้นะ หรือว่าเอาทำน้ำซุปผัก
ใช่
ผักแครอท
โอเค
เอานะ นี่พ่อไปกัน พ่อไฟมันมืดแล้ว พ่อมานี่ก่อน พ่อมานี่ มานี่แล้วเราต้องกลับบ้านเอง เราต้องไปที่อื่นนี่มันเพื่อนนี่มันบ้านเขา พ่อ อย่าถือ พ่อจะถือต้มข้าว อย่าถือต้มซุปมา พ่อไปแล้วเหรอพ่อก็เอารถเองสิ มาขึ้นไม่ได้อ่ะหนูรอไม่ได้มา ไม่เอาอ่ะพ่อเอามันหนู พ่อหนูอยู่นี่ นี่ เออไปกัน โอ้พ่อหนูชน พ่อมา มาพ่อนั่งกับหนูได้แล้ว
<laughs>
แล้วพ่อจะกระโดดทำไมอ่ะ เอา
รถเมล์มา
เออเออเกือบเกือบพ่ออย่าอย่า พ่อมาเร็ว มา พ่ออุ้ม พ่อหนูบอกว่า พ่ออุ้มหนูได้ไหม พ่อกระโดด มา และ พ่อพ่ออย่าตกนะ พ่อมานี่แต่งตัวแต่งตัวให้หล่อมาก
เออ
หล่อไหมล่ะหล่อไหมล่ะ มาว่าพ่ออย่างพ่อพ่อพ่ออยาอยาอยาพ่อแต่งตัวอยู่ พ่ออย่างมีผมพ่ออย่างนี้ พ่อพ่ออยากมีอะไรแต่งบนหัวไหม
บอกว่าไง
รอแป๊บหนูบอกว่าให้รอรอสิ รอก่อน หล่อไหมล่ะ
รอแล้วเหรอ
ใช่หล่อมากเห็นไหม น่ารัก น่ารักมากพ่อไปพ่อมานี่ตามหนูมา นี่มาบ้านเต้นหนูนี่มันเต้นหนูนะพ่อเร็วๆมา พ่อ รอก่อนนะ พ่ออย่าไปไหน มานี่ตามหนูพ่อรอก่อนพ่อรอตรงนั้นแหละ
แล้วเวลาเล่นเกมอะ ต้องเล่นเป็นเวลาใช่ไหม
ใช่ ของ
แล้วถ้าเกิดว่า เราต้องอยู่ในการดูแลของใคร
ของผู้ปกครอง
ใช่ไหม
พ่อ
เล่น
เดี๋ยวหนูยืนบนนี้
เล่นสนุกผ่อนคลาย ใช่ไหม
นี่แล้วพ่อก็หมุน หมุนอะ นี่ นี่ พ่อหนูขึ้นไปสูงนะ พ่อเห็นไหม พ่อเราไปไหนก็ได้ หนูทำได้ พ่อเมื่อกี้ไม่มีใครมาหาหนูเลยอ่ะหนูถือว่าวันเนี้ย พี่บ้านอะไรกัน พ่อหนูไม่อยากลงหนูอยากลงไปแหละ พ่อพอแล้ว เร็วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว หนูกลัวหนูกลัว เข้าใจไหมหนูกลัว กลัวแม่
อืม
พ่อถือไฟ พ่อถือไฟเพราะว่าเราจะไปเราจะไปดูที่มืดกันพ่อถือไฟรอเลย ถือไฟรอเลย
ไฟตรงไหนลูก
ไฟอันนี้ที่หนูเอานี่นี่ไง
อ๋อ
แต่หนูเอาแต่หนูเอาวันนี้ไปเลย ดูนะพ่อ หนูจะเอาร่มไป เพราะว่าหนูกลัวมันฝนตกพ่อมา จับกลางร่มให้พ่อ มาเลย มา พ่อทำท่า เต้น
คนนี้ คนนี้สวยจัง
ใช่ไงเพราะว่าเขาแต่งสวยไง ของหนูสวยกว่าของหนูเป็นคริสต์มาส
อืม
สวยไหมล่ะ
สวย
เขาอ่ะไม่เปลี่ยนเป็นคริสต์มาสพ่อตามหนูมา พ่อมานั่ง รอแป๊บ พ่อ ไปด้วยกันนะหนึ่งสองสามไป พ่อ พ่อตามมาสิ เผื่อเขาลบบ้านแล้วมั้ง พ่อ มาบ้านหลังนี้กัน เนี่ยมาบ้านหลังนี้บ้านหลัง พ่อคะ บ้านไม่มีพ่อไปที่อื่นไหม พ่อกดบ้าน กดบ้านพ่อจะเลือกอันไหนก็ได้ ตามใจชอบแต่ว่าไม่เอา พ่อกดบ้านกระต่าย ไงจะแล้ว นี่แค่นี้เองพ่อหนูอยู่นี่ ไป พ่อมาดิเข้าบ้านมาเลย เราจะเปลี่ยนสีบ้านพ่อห้ามกลัวนะ ถ้าพ่อกลัวนะหนูไม่ให้อยู่แน่ สีบ้านสีนี้
ใครเปิดทีวีไว้เนี่ย
มันเปิดเองพ่อมาดู พ่อมาดู พ่อมาดูสิพ่อไม่ห้ามมาขึ้นนะ อุ้ยพ่อหนูหิวแล้วท้องอืดแล้วไปกินอาหารกันไหม แต่หนูทำให้ พ่ออย่าไปใกล้หนูใส่น้ำมันอะ ยำยำ ยำ ไปพ่อ พ่อไปนอนกัน พ่อ หนูดูห้องนอน นี่ หนูนี่ พ่อไปกัน มานอนกัน ตอนมืดแหละ พ่อ ปิดไฟ พ่อมานี่ให้หนูนอนแล้วเห็นไหม หนูไหม นอนก่อนเออ เดี๋ยวพ่อ ฝันดีนะ พ่อวันนี้ต้องไปโรงเรียนเร็ว ไปกัน สาย เร็ว อ่างอะไรเนี่ย พ่อ พ่อ อะไรอ่ะ พ่อไม่ได้เหรอพ่อไม่ให้สิ อืม พ่อมันเด็ก พ่อมันเด็ก พ่อลองอุ้มอย่าเพิ่ง แล้วพ่อก็เดินเดินอ่ะ พ่อเดินไปบ้านไหนที่เนี่ยบ้านนี้ก็ได้ อืม พ่อจะจะมาให้หนูสนามเด็กเล่นเหรองั้นหนูลงพ่อตามหนูมา รอป้าไม่นั่นแหละ พ่อ เอารถ
จะไปไหน
แต่หนูจะพาไป ที่ไหนก็ได้อะจะพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูจะพาไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็ได้อะ เห็นไหม
โอเค
ไปกัน พ่อตามมา พ่อมา ถือร่มก่อน แล้วฝนตก พ่อไม่เอาร่มเหรอ จะหนูเอาร่มให้ไหม พ่อถือไฟแล้วหนูถือร่ม หนูถือร่มอยู่เนี่ย นี่ นี่แหละ พ่อหนูไม่ชวนเพื่อนนะหนูขอโทษ พ่อลง มาพ่อตามหนูมา พ่อหนูอยู่นี่ นี่ว่ายน้ำเล่นกัน นี่ที่ว่ายน้ำ ไปแอบเพื่อนกันพ่อ มา พ่อไปแอบเพื่อนสิ
อาจารย์แอบตรงไหนอะ
หนูแอบตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ อยู่ตรงนี้ เออเห็นไหมเห็นหนูไหม หนูอยู่นี่ <laughs> มีตัวเล็กกับผู้ใหญ่พ่อมานี่ ดีนะทำน้ำมาหาล่ะ พ่อ หนูเหนื่อยแล้วว่าหนูเหนื่อยแล้วว่าพ่อ
อืม
มากินข้าวกัน นั่ง หนูขอนั่งแบบสวยๆหน่อยได้ไหม เนี่ย นี่นั่งสวยแล้วกินข้าวกัน พ่อกินข้าว ข้าว
นี่ไงพ่อมา ราเมง
ราเมงราเมงตู้ซุป ไปกันพ่อไปเที่ยวกัน อยู่ตรงนี้ซ้ายขวา พ่อมาถ่ายรูปกันไหม เนี่ยพ่อมาร้องเพลงกัน เนี่ย
I just remember every day of our life. And all these memories all over here and in that so I just remember every day of our life.
เดี๋ยวพ่อตี กลอง
And all this
เดี๋ยวหนูจะ หนูก็จะเป็นโน
อ๋อเปียโนรู้จักเปียโนด้วยเหรอ
เป็นโนพ่อดีก่อน ไม่มีใครมาเลยพ่อหนูไปร้องเพลงนะ พ่อไปตีกลอง พ่อตีกลอง
พ่อสคริปต์สคริปต์
พ่อไปเที่ยวกันไหม ไปพ่อไปเอาร่มไปด้วย พ่อทำไมไม่เอาร่มอ่ะ เดี๋ยวเอาร่มให้รอแป๊บรอร รอ
เพื่อนๆบอกว่าไง บ๊ายบายไหม
บ้า บ้าไม่ใช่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 เอามา
ทำไมพ่อไปได้
ไม่เป็นไร พ่อไปผิดทางไง พ่ออยากใช้เรือไหมล่ะ
ไปเรากลับบ้านกันดีกว่าปะ แล้วก็บ๊ายบายเพื่อนๆแล้ว
บ๊ายบายเพื่อนแต่เรากลับบ้านกันนะ พ่อหมุนนี่ นี่
บอก
พ่อไปไหนแล้วเนี่ย
บอกเพื่อนๆด้วยว่าเจอกันใหม่
พ่อมานี่เร็ว
อ่ะแล้วพูด
จะไปเจอกันใหม่นะบ๊ายบายเดี๋ยวขอกลับบ้านแป๊บนึง ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยค่ะบ๊ายบาย